สวัสดีค่ะต่อจาก EP 1นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ คุยธุระงานเราก็เลยต่อจาก EP นั้นมาเลยมา ไป มาทัวร์บ้านเลยตัว EP 1ได้เลยนะที่จะทัวร์บ้าน แต่ว่ายังไม่เสร็จ อุ้ยนี่กี่โมงแล้วในเกมประมาณ6 โมงเช้าอ้าวไม่ได้นอนไม่ได้หลับเป็นที่นอนเลย มาเข้าบ้านกันดีกว่า บาล็อก โอเค ไป ในบ้านก็จะมีแต่ อะไรนะ มีแบบเหมือนแบบสนุกสนานมีสไลเดอร์ลงมาอุ้ยมีตั้งหลายอย่างเนี่ย ไปขึ้นไป ทำธุระกัน ในห้อง ไม่เห็นจะมีห้องเลยเนี่ย ว่าห้องนู้นนี่ เกมดูบล็อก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 เราก็มีแบบ หลายโมเดลเนาะ เราก็จะไปโรงเรียนกัน ทางออกอยู่ไหนอะคนทางออกบ้างไหม ไม่ใช่พัง โอ้ย กดล็อกกดล็อกกดปล่อยเราจะปั่นจักรยานไปโรงเรียน เพื่อไปนั่งเล่นไม่ใช่บอกว่า ในเกมนะคะ คุณครูในเกมบอกว่าเราจะแค่ไปนั่งเล่นก็ได้ สมมติทางนั้นทางที่เราจะไปมันปิดเรา
คุณก็พูดได้สิในเมื่อคุณรายล้อมด้วยคนที่คุณไว้ใจนี่
ไป เราขอทำแบบนี้ก็แล้วกันนะ แบบนี้มันถนัดกว่า
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกทูนหัว
เออเออเออ เออเอออะ สุดยอดจริงเจียวนี่โรงเรียน นี่ก็จะมาจอดรถ กัน กดปล่อย นี่โรงเรียนเราอยู่ชั้น อาร์เทคทูไม่ใช่เราอยู่ชั้นไหน เอ๊ะเบบี้ เนี่ยอยู่ที่ ล้างส้วม ถ้าใครดื้อแบบดื้อมากๆก็จะมาล้างในห้องนี้เหม็นมาก นี่โต๊ะเรียน นี่เลยมาเลย เกือบได้ลูกบ้านละ มันก็จบกันแค่นี้รอต่อ EP 3จะ เป็นเกมอื่นนะคะ บ๊ายบาย